สวัสดีครับ พบกับช่องสวนเกษตรทั่วทีป วันนี้จะพาทุกท่านนะครับมาชมการทำโรงเรือน ในการเพาะปลูกพืชประเภทใบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผักขึ้นฉ่าย หรือผักชีนะครับ ซึ่งช่วงนี้โรงเรือนจำเป็นมากนะครับสำหรับการปลูกพืช การทำโรงเรือน มีวิธีการทำอย่างไรครับ มันจะต้องเตรียมอะไรบ้าง แล้วก็ลงทุนเท่าไหร่ เดี๋ยวเรามาชมครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ๋อกำลังทำอะไรครับนี่
ทำโรงเรือนเหรอคะ
เห็ดโรงเรือนบ่
จ้า
อันนี้ปลูกยังนี่
อันนี้สิลงผักตังโอ ผักตังโอก็คือฉ่าย ตังฉ่ายนะ
ผักตั้งโอก็คือขึ้นฉ่ายอันเดียวกันป่ะครับ
ขึ้นฉ่ายอันเดียวกัน
อ๋ออันเดียวกันครับ เนี่ยครับแปลงที่มองเห็นอยู่ก็เป็นขึ้นฉ่ายครับนี่ อันนี้เขาเฮ็ดเพิ่มเหรอครับนี่ไอ้โรงเรือนนี่
เฮ็ดใหม่ตัวเก่าลมฝน
อ๋อลมมันแหงมันพังบ่ครับ
ฝนมันมาพัง <laughs> ลงก็เลยได้เฮ็ดใหม่
อันนี้เฮ็ดเพิ่ม ฮอดไร่บ่ครับนี่ประมาณไร่หนึ่งบ่
สามงาน
ประมาณ3งาน ก่อนที่เขาเฮ็ดโรงเรือนนี่เขาต้องไถก่อนมาครับ
ไถก่อน
เขาต้องไถแปลงก่อนเนาะแล้วก็เดินระบบน้ำแม่นบ่
จ้ะ
เดินระบบน้ำเสร็จแล้วก็ ขึ้นหลังคา ที่นี่มีหลายคนถามเนี่ยครับเฮ็ดโรงเรือนประมาณเนี่ยมันลงทุนอีหยังเนี่ยครับ
การลงทุนไม้ไผ่ก็นี่ล่ะก็สแลมนี่ล่ะ ก็มีตะปูมีลวด จ้ะอุปกรณ์
ก็หลักๆคือประมาณนี้
จ้ะ
อันนี้ก็รวมถึงพวกระบบน้ำนั่นเนาะ
จ้ะ
ระบบน้ำใส่สปริงเกอร์ แบบแปลงข้างๆนะครับปลูกเอียงนี่
เพราะว่าจะเอาบักเขือมาลงเนี่ยบักเขือกายเองมันก็เลยสู่แดดบ่ได้จิไปเอาหมูเพิ่นกาใส่แผงมาลงไหม
อ๋อครับอันนี้เป็นแปลงเก่า
แผงเก่า
ตอนแรกเดินปลูกพริก
พริกบักเขือ
อัมพวากับมะเขือครับอันนี้ก็พอดีเบิดรุ่นแล้วก็ลื้อออกไม้ก็อันนี้ก็ที่ปลูกไม้ครับ กำลังเตรียมแปลงครับนี่ อันนี้พื้นที่ของเขาจากไรก็
ภาพรวมทั้งหมด2 ไร่
ทั้งหมด2 ไร่ไอ้
หม่องสแลมนี่3 งาน
ผ่าแลนนี่3 งานครับ เฮ็ดโรงเรือนนี่มันดีตรงไหนครับ
ก็ดีตรงที่พืชเฮามันบ่ฮ้อนแดดแล้วมันก็ทนต่อโรครักษาง่าย
เพราะว่าเดี๋ยวนี้มันมีปัญหาปลูกบ่ค่อยขึ้นเนาะ
จ้ะมันแดดมันฮ้อนแฮงแล้วผักใบมันจะชอบลวก
จังผักซีตอนนี้มัน จักบาทเหรอครับผักซีจีนเฮานี่
ราคาส่งก็อยู่100กว่าบาท ราคาพ่อค้ารับมาอีกเที่ยก็บ่ขาด200ว่าซั่น
ครับถ้าเฮา ลองปลูกผักซีในโรงเรือนนี่มันจะคุ้มบ่ครับ
ก็จะคุ้มอยู่เพราะว่ามันบ่ได้ถูกแดดหรอกมันก็บ่ได้ถ้ามันเกิดขึ้นมาแล้วมันถูกแดดมันจะยุบลง หลายเจ้าที่บ่ได้เพราะว่ามันถูกแดดบ่ไหว ก็เลยจะลองปลูกใส่สแลมเบิ่ง กำลังจะลง
คิดว่าหน้าฮ้อนปลูกผักซีจีนเนี่ย น่าจะคุ้มทุนอยู่แม่นบ่ครับ
น่าจะคุ้มทุน จ้ะ
ผู้ใดปลูกผักซีได้ตอนนี้ก็ถือว่าได้เงินแล้วครับ แค่100อัพนี่ก็
100อัพ
ถือว่าดีแล้วแม่นบ่
<laughs> แม่น
ช่วงนี้ลดอะไรก็120
อยู่ประมาณ170
ครับ
150 170สำหรับ ส่งนะคนสวนส่งนะ
ครับ
ในตลาดก็ แพงกว่านี้
เราราคาขึ้นฉ่ายแล้วครับนู่นครับผักขึ้นฉ่าย
ขึ้นช่ายก็อยู่บางมือก็ได้70บางมือก็ได้60
แต่ว่าก็โอเคอยู่เลยเนาะ จังโรงเรือนเขาเฮ็ดขนาดนี้เนี่ยเขาลงทุน พอจิตบอกได้บ่ครับว่าเบิดหลายบ่
แต่สแลมนี่ก็8,000
อ๋อเฉพาะผ้าสแลน
จ้ะซื้อของมือสองเขามาได้นี่เขาเจ้าขายต่อให้ 8,000 ได้ซ้ำนี่แหละแต่เฉพาะสามงาน
เนี่ยครับผ้าสแลน ที่เห็นที่ผมถ่ายเห็นเนี่ยครับ 8,000 นะครับนี่ ซึ่ง หลายคนก็มองว่ามันก็ลงทุนสูงครับแต่ว่ามันก็คุ้มในระยะยาว เพราะว่า มันก็ใช้ได้ทั้งหน้าฝนหน้าร้อนเนาะครับ อันโตไม้ไผ่นี่แหละครับนี่
ไม้ไผ่นี่ก็ต้นละ
ไม้ไผ่นี่
บ่ขาดต้นละ10 15 บาท10 บาท15 บาท
เขาจะขายเป็นมัดมันบ่ครับ
เขาขายเป็นต้นเขาไปตัดเอาขายเป็นลำ
อ๋ออันนี้เขาเหมาเอา
3 ไร่นี่ก็อยู่ประมาณ100 กว่าต้นพุ่นละ เพราะว่าเฮ็ด ขายยันมันพร้อม
คือลักษณะของต้นไผ่เนี่ยจะมีเสาหลักเนาะ
เสาหลักมันนี่ก็
อันนี้คือเสาหลัก
ความสูงก็ประมาณ2 เมตร 50
สูง2 เมตร 50อันเสาเสริม
จ้ะแล้วก็เป็นเสาเสริมค้ำยันบ่ให้ลมพัด
อันนี้ก็ดีถือลงเนี่ย
ก็ความยาวก็ส่ำกันถ้าอันนี้ก็
อ๋อเขามาตัดเอาก็ได้แม่นบ่ครับ
จ้ะ
เนี่ยครับตัวนี้ สำคัญเนาะเพราะว่าช่วงเนี้ยลม
ลม
พายุ
เป็นขายัน
แห้งเนี่ยครับ คือวิธีฝังนี่เขาต้องฝังให้แน่นปึ๊บเลยครับนี่อันนี้ต้องแน่นนะครับ ถ้าบ่แน่นนี่โดนล้มเพราะเดี๋ยวนี่ไปเลย
ข้างบนนี่ก็เป็น พาดสี่มณฑลเลย
เนี่ยครับ
ลำยาวใส่ลำยาว
อันนี้ก็เป็นคาน
คานมัน
ไม้ไผ่คือกัน
สี่ จะพาดสี่มณฑลเลยสี่พาดหมด สี่ด้าน
ครับเนี่ยครับ แล้วก็ใส่ลวดมัดเนาะลวดมัด
จ้ะ ทั้งลวดทั้งตะปู ยึด
ครับ ก็อุปกรณ์หลักๆนะครับ ก็มีไม้ไผ่เนี่ยแหละครับผ่าสแลน ลวดตะปู
จ้ะ
ที่เหลือก็ขึ้นอยู่กับแรงงานแหละบัดนี้
จ้ะ
<laughs> ต้องแรงงานก็ต้องจ้างเขาครับเพราะว่าถ้าเฮ็ดเองก็ได้ครับแต่ว่ามันก็สิใช้เวลาโดนเนาะ อันนี้
อันนี้ก็เฮ็ดเองเหรอนี่
เห็นว่า
จ้ะบ่ได้จ้างไผเฮ็ดแห้งผู้หญิงสองคนเนี่ย
<laughs> ขุดเองเลยป่ะครับนี่
ก็บ่ได้คุยก็คือใส่เหล็กตอกลงเลย
อ๋อที่เป็นตัวขุดหลุมเนี่ยครับ
แม่น คือเฮาตั้งหลักพอแค่พอให้มันอยู่แล้วมันก็มีเหล็กตอกทางเทิงกระทุ้งลงมา เหมือนเฮ็ดข้างแตงนั่นแหละ
โอ้เก่งนะครับนี่ สุภาพสตรีสองท่าน <laughs> สองคน ทำโรงเรือนใหญ่ขนาดใหญ่นะครับ <laughs> เนี่ยครับ ทำสองคนเก่งมากครับ ครับสำหรับ ท่านใดนะครับที่ สนใจอยากจะทำโรงเรือน มุงสแลนนะครับก็ทำได้ครับช่วงนี้ถือว่าคุ้มครับคุ้ม อันนี้มันอยู่ได้นานเนาะ
จ้ะ
อยู่ได้
อยู่ได้2 ปีแหละ
ถ้าเราไม่รื้อนะครับถ้าเราไม่รื้อนี่
ถ้าลมบ่เอาลง
มันน่าจะได้2 ปี3ปี <laughs> แล้วก็ลมพายุ
จ้ะ
ไม่พัด มันก็จะอยู่คงทนแบบนี้นะครับนี่ ครับ